Wanna be the biggest dreamer 全速力で未来も今も駆け抜けろ。
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ area ที่หนึ่งนะครับ ใกล้จะเจอบอสแล้ว มาเรามาดูกันครับว่าบอสจะเป็นตัวอะไร อืม มาถึงเป็นบอสเราต้องจัดแล้วไอเทมครับ ใส่เต็มเลย ดูสิจะรอดไหม หมายถึงเราอะจะรอดไหม Power Attack สู้เขากิลมอน อุ้ยมันหลบได้อะอ๋อโดนไปสามลูกครับ เป็นไง หุย เฮ้ย นี่เราจัดการบอสได้ในครั้งเดียวเหรอ อุ้ย อย่างเวอร์อะ ไทเชง หรือว่ามันมีสองตัว เฮ้ย ด่านแรกไม่น่าโหดขนาดนั้นมั้ง โอเค อ่า ไปด่านที่สองครับ เรามาเจอกันที่ด่านที่สองนะครับ ถ้าทางบอสจะตัวใหญ่นะเนี่ย มา เรามาเริ่มวางแผนกันก่อน เรามีไอเทมอะไรบ้าง speed power sniper เพิ่มพลังชีวิต ถ้าเป็นอย่างนี้ อืม งั้นเราใช้ power ไปก่อน เพื่อที่จะทำให้ตัวเราโจมตีแรงนะครับ แล้วก็สมมุติโดนบอสโต้มา อย่างน้อยเรายังมีแผนสำรองครับ เราใช้เพิ่มพลังชีวิตได้ จัดเลย นี่ power attack อืม แม่แต่ใช้ power attack แล้วอย่างน้อยน่าจะเปลี่ยนรูปพลังให้มันดูใหญ่ขึ้นสักหน่อยก็ยังดีนะ หรือว่าพย-พลังยังไม่ถึงเกณฑ์ โอ้โห โดนแค่ดอกเดียวเหรอ อ๋อ สองดอก หืม มันลดไปแค่แปดเองอะ โห ล็อกเป้าเราแล้วอะ โอ้ย พลังเขาลูกใหญ่กว่าเราด้วย นี่คือจะหลบไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อื้อหือ โดนทุกเม็ด อื้อหือ สี่สิบ แม่เจ้า โอ้ เปลี่ยนตัวละครด่วนเลยเงี้ย เฮ้ย มันก็ตีแรงเกินไป คือแบบ โดนครั้งเดียว สี่สิบ หน่วยนี่มัน แล้วมันหลบพลังโจมตีเราได้หมดเลยแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ อ่ะ อย่างน้อยยังหลบได้ อ๋อ หลบได้สองครั้ง อ่ะ ก็ยังดี อืม ยี่สิบ คือดอกละสิบเลยอ่ะ อืมเฮ้ยแบบนี้เราน่าจะเอาคืนเขาได้บ้างแล้วล่ะ เออ โดนอีกดอกหนึ่งเหอะ เออนี่ไงโดนครบสี่ตัวเลยเอ้ยสี่ลูก นี่มันต้องอย่างนี้ เยี่ยม จบครับบอสด่านที่สอง ไปเราไปลุยด่านที่สามกันครับ เราก็ได้เจอกับ โอ้เดวิลเดวิมอนครับ มาเรามาวางแผนกันก่อนว่าไอเทมเรามีอะไรบ้าง ไม่มีสนะมีเพิ่มพลังชีวิต มีหลบหนีหลบหนีคงไม่ได้ใช้อะมันใช้กับบอสไม่ได้ เพิ่ม speed เพิ่มพลังชีวิตเหรอ อืม มาเป็นบอสก็ จัดเต็มไปเลย อื้อหือ อุ้ย power attack ครับ อุ้ยมัน เล่นของแรงกับเราแล้ว ลูกใหญ่ด้วย คือ speed attack เมื่อกี้มันไม่ช่วยให้เพิ่มความเร็วอะไรสักหน่อยเลยเหรอ นี่จะโดนทุก ลูกเลยใช่ไหม เหลือสิบเอ็ด หลบได้ หลบได้อีก เฮ้ยโดนหน่อยนะโอ้โห หืม โอ้ตายละ โอ้ตายแล้ว เปลี่ยนตัวละครเลย โหเหลือยี่สิบสี่ นะ speed attack แอทแทกเหรอ อุ้ย โอ้โห ล็อกเป้าด้วย โหดร้ายอะไรกันขนาดนั้น หลบได้เถอะ เออ เนี่ยหลบได้หนึ่งลูกก็ น่าจะรอดอยู่ อย่าเพิ่งตายนะเลนามอน อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายนะ เฮ้ย โดนแค่ลูกเดียวครับ ผมมีลุ้นหน่อย เริ่มมีความหวัง ความหวังที่ลำไรนิดนึง <laughs> นอนแล้วแบบนี้ เรียบร้อย <laughs> อืม เศร้าเลยครับ นี่ขนาดใช้ทุกอย่างที่มีแล้วนะ ยังสู้ไม่ไหวเลยอะ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องเล่น สู้ไปเรื่อยๆ จนเลเวลเราสัก สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ อาจจะมีหวังหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตไปฝึกปือฝีมือนะครับ พัฒนาให้เลเวลมันมากกว่านี้ก่อน แล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะสู้บอสมันไหวไหม
A few minutes later.
หลังจากที่เราได้ไปฝึกฝนมานานนะครับ ตอนนี้นี่บอกเลย D Energy นี่เต็ม เก้าสิบเก้า นะครับ เก้าสิบเก้า หน่วยเลย แล้วก็ไอเทมเนี่ย ตอนนี้มันเปิดดูไม่ได้ แต่ว่าสะสมเอาไว้เยอะมาก เลเวลก็ สิบสาม นะครับ ถือว่า สุดๆละ เราคิดว่า มันน่าจะพอสู้ไหวอยู่ มา เรามาดูกันสิว่าเราจะจัดการเดวิลเดวิมอนได้หรือเปล่า มา D Energy เก้าสิบเก้า ใช่ไหม เดี๋ยวดูซิ ไอเทมเรา นี่ power เราก็มีเต็ม มีเพิ่มพลังชีวิตด้วย มา รอบแรกเราจะใช้นี่ก่อน D Energy ครับ เนี่ยเราได้สิทธิ์โจมตีก่อนด้วย ทำไมสู้กับบอสนี่ลูกพลังมันกลายเป็นลูกเล็กตลอดเลยเนี่ย นี่ โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยหลบได้ อ่ะ ครั้งสุดท้ายโดน นี่โดนไปสามหน่วย อืม สิบห้า นี่เป็นไงเราหลบได้ แต่ก่อนนี่โดนตีเอาตีเอาเลยนะ โอ้โหย หลบได้สักสองลูกสิ โอ้ย อ่ะ ดู สุดท้าย อือหือ ก็ยังดี อย่างน้อยก็หลบได้หนึ่งหน่วย อือหือ หกสิบกว่า จะเสี่ยงไหมหรือว่าจะเพิ่มพลังชีวิตดี ผมว่าเราเสี่ยงซะหน่อยดีกว่า ขอให้รอดนะเรนามอนตานี้ Power Attack อื้อหือ โอ้ย โดนแล้ว หลบหน่อยสิ จะโดนครบไม่ได้นะ อือหือ โห โดนทุกลูกเลย เดี๋ยวดูสิเลือดเหลือเท่าไหร่ โอ้ ได้อยู่ อืม มา โห สี่ลูกเลย อือเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เอ้ย สะใจเว้ย เปลี่ยนตัวละคร อืม โดนด้วย โดนครบด้วย มารอบนี้ อัดไปสิ power attack มา มา โอ้ย กำลังใจมาแล้ว Power Attack Power Attack Power Attack อืม มา โอ้โห ทำไม Power Attack มันลูกเล็กนิดเดียวเองอะ หลบได้ด้วย หืม ให้ตายสิ โอ้โห เฮ้ย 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 เหลือยี่สิบ โอ้โห สี่สิบแปดเลย โอ้ย ผมว่า คือแบบเปลี่ยนตัวดีกว่า มา มา อัด ดี Energy เข้าไปสิ อย่างเนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีไอเทมเพิ่มเลือดอยู่สามชิ้นเต็มๆเลย น่าจะยื้อได้นานอยู่ โอ้ติด power attack ด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เลือดเราเต็ม โอ้โห ลูกใหญ่จัง อืม น่าจะเจ็บหนักอยู่นะเนี่ย อืม โอ้โห เหลือสามสิบหก อ่า เราก็ power attack เหมือนกัน อุ้ย ลูกใหญ่ด้วย เอาสิ มา โดนสักสอง โดนสักสองก็น่าจะจัดการได้นะ โดนสองแล้ว โดนสามอ่ะ โดนอีก โดนครบทุกหน่วย เรียบร้อยโอ้ยชนะแล้ว ไทเชง เฮ้ยเลยที่สุด ในที่สุดเราก็จัดการมันได้ แมปหนึ่ง เฮ้ย คูรูมอน อย่าบอกนะว่าเราจะได้แปลงร่างอ่ะ หืม ดนตรีแบบนี้ โอ้ มาเรามาแบบที่สอง area ที่สี่ เจ็ดพัน ดูซิว่าตัวอื่นได้เปลี่ยนร่างด้วยไหม โอ้ ไปทั้งแก๊งครับ ไปทั้งแก๊ง เดี๋ยวลองดู status หน่อยดิ เริ่มจากกิลมอน เลือดก็หนึ่งร้อยเท่าเดิมนะครับ อืม โอเค มา ขอตั้งสติแป๊บ โอเค ผมก็ขอปิด part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูลุยกันใน area ต่อไป มาดูซิว่าบอสตัวต่อไปจะเป็นอะไร สำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการตะลุย part ต่อไป สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ